โอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับช่อง OliverErr นะครับผมนะโอเคก็มาอยู่กับ Challenge PVE เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะก็คราวนี้ก็เป็นด่านอารามงูนะผมซึ่งอารามงูเนี่ยปกติก็ไวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาทำ Challenge เรื่อง Speed Run นะผม ดูซิว่าจะเร็วมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคก็เพื่อไม่รอช้าเนี่ยก็เข้าไปดูกันเลยนะครับไป
หึ
มันเช่าอ๋อมันเช่าหนีมันมีเช่าใช่ไหม
อืม
เช่าไอเทมมานี่ จี1 วันไอ้เหี้ยเออเหี้ยเลย แต่สัตว์เลี้ยงถ้าอยากจะได้สัตว์เลี้ยง8 ดาวก็ต้องเป็นนักเรียน ก็คือซื้อมันก็ได้แค่อาหารสัตว์
ดีนะถามอี OliverErr กัน งั้นกูซื้อแล้วนะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง เข้าแล้วนะไปละ
มันยังงมปืนอยู่เลยไอ้ห่าเนี่ย <laughs> มันยังงมปืนอยู่เลย
เดี๋ยวคาถาปาดก่อนแล้วก็เอาธนู ถ้าเกิดว่าน้ำแข็งไม่โดนเดี๋ยวผมจะช่วยปา
ไม่เดี๋ยวบั๊กธนูหลุด อย่าหาทำ
ไม่ผมปาน้ำแข็งแค่ระเบิดก้อนเดียว
ก็10แล้วค่อยรอ ซัดเลยซัดเลยซัดเลยเสกแล้วซัด
เนี่ย
เลยทั้งหมดรวมมือแล้ว
เนี่ยจบแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเข้า
อ้าอีพึ่ง อีดอก
เร็ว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 
เนี่ยแผนเนี้ย work สุดแล้วบอกแล้ว
แบบไม่ต้องมี cutscene ด้วย
โถ่ ย
เร็วสุดละ
กี่นาทีเนี่ย1 นาที
เร็วสุดแล้ว
อันนี้เร็วสุดละจบ แล้วจบแล้ว perfect ครับ โอเคก็1 นาทีกว่าๆนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆแคปดูว่าเราฆ่าบอสไปช่วงนาทีที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ถ้าใครชอบเนี่ยสามารถกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคช่อง OliverErr ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะโอกาสหน้านะโอเคก็สวัสดีครับบ๊ายบาย